ในส่วนนี้ค่ะเราก็เลยเป็นที่มาว่าเราอยากจะสร้างความเข้าใจสั้นๆให้กับหน่วยรับทุนทุกท่านนะคะเข้าใจในเรื่องของตัวสถานะของตนเองหรือแม้กระทั่งในตัวของการรับเงินทุนสนับสนุนจากกสศ.ค่ะว่าการหักภาษีณที่จ่ายในนามของกสศ.เนี่ยหักเพื่ออะไรใช่ไหมคะทีนี้เมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าทุกคนเข้าใจหรือยังนะคะ ก่อนที่จะพูดเกี่ยวกับตัวเนื้องานภาษีอีกเล็กน้อยค่ะอาจจะมีคำถามว่า ใครพอจะทราบบ้างว่าเหตุผลที่กสศ.ต้องหักภาษีณที่จ่ายที่คลิปบรรยายไปค่ะเหตุผลคืออะไรอันนี้เราเหลือรางวัลหูฟังบลูทูธชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะที่จะแจกในวันนี้นะคะ ถ้า มีคนทราบสามารถ ยกมือได้เลยค่ะ โอเค
คิดว่ามันเป็นหน้าที่นะคะแล้วก็เป็นกฎหมายด้วยหรือเปล่าคะที่ทุกคนต้องปฏิบัติต้องหัก
หมายถึงว่าทำไมกสศ.ถึงหัก
มันเป็นหน้าที่ค่ะ
มันเป็นหน้าที่
ค่ะ
ตามกฎหมายมีใครให้คำตอบที่ดีกว่ามูลที่กองทุนไทยไหมคะ มีคนยกมือ เดี๋ยวเราต้องมาดูนะคะว่าใครคือคำตอบที่ดีที่สุด
เป็นภาษีเงินได้นิติบุคคล ซึ่งเป็นไปตามกฎหมายอะไร กฎหมายรัชดาอะไรประมาณ <laughs> กฎหมาย รัชดากรเกี่ยวกับภาษีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ต้องมีหน้าที่เสียภาษี
ค่ะก็ทั้งสองท่านก็ตอบถูกต้องนะคะเดี๋ยวแจกทั้งสองท่านเลยนะคะเดี๋ยวเอาให้ไปอีกท่านหนึ่งด้วยนะคะก็อย่างที่บอกว่าถ้ากสศ.ไม่หักก็จะแปลว่ากสศ.ทำผิดกฎหมายนะคะเหมือนการหักหน้าที่จ่ายเนี่ยที่เราบรรยายไปสั้นๆนะคะว่าถ้าเราหักตั้งแต่ตรงนี้ท่านก็สามารถที่จะไปทำเรื่องขอคืนภาษีได้ในเรื่องของตัวบุคคลเงิน ภาษีของตัวนิติบุคคลหรือว่าภาษีบุคคลนะคะในส่วนนี้ค่ะทีนี้ อาจจะเข้ามาส่วนของการบรรยายเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยค่ะว่าภาษีเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น2ส่วนนะคะก็คือภาษีบุคคลธรรมดากับภาษีนิติบุคคลณตอนนี้ทุกคนรู้ status ของการรับทุนของตัวเองไหมคะว่าตัวเองเป็นบุคคลธรรมดาหรือว่านิติบุคคลนะคะ น่าจะพอทราบใช่ไหมคะเพราะว่า อย่างที่บางหน่วยงานเนี่ยถ้าสมมุติว่าไม่ได้ไปจดทะเบียนเหมือนการขึ้นเป็นนิติบุคคลนะคะก็จะเรียกว่าเป็นคณะบุคคลก็จะมีในตัวของกระบวนการที่เสียภาษีแต่ภาษีในนามบุคคลนะคะ ก็อันนี้ก็เราก็บอกไปในคลิปไปแล้วนะคะในส่วนนี้ก็คือ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยก็จะมีด้วยกันว่าเป็นบุคคลธรรมดาห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคล อันที่3คือวิสาหกิจชุมชนนะคะก็ในนี้ที่รับทุนจากกสศ.ค่ะก็จะมีทั้งเป็นห้างหุ้นส่วนหรือคณะบุคคลที่ไม่ได้ไปจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลนะคะแล้วก็เป็นมีวิสาหกิจชุมชนด้วยรวมถึงศูนย์ป่าศูนย์เรียนรู้ที่ได้รับทุนจากกสศ.นะคะในส่วนนี้ก็จะเรียกว่าเป็นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ถ้าสมมุติเป็นภาษีเงินได้นิติบุคคลก็จะมีบริษัทจำกัดนะคะมีบริษัทมหาชนจำกัดห้างหุ้นส่วนจำกัดแล้วก็ห้างหุ้นส่วนสามัญจดทะเบียนหรือมูลนิธิหรือสมาคมที่ประกอบกิจการรายได้นะคะในส่วนนี้ทีนี้ ก็จะมีข้อคำถามต่อมาว่าแล้วใครที่โดนหัก 1% จากกสศ.บ้างเมื่อวานก็ได้มีบรรยายไปแล้วนะคะในช่วงของการเงินว่าการหัก 1% เนี่ยเราจะหักหน่วยงานที่เป็นนิติบุคคลหรือเป็นเมื่อกี้ค่ะสไลด์เมื่อกี้ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแต่ว่าจะยกเว้นให้กรณีที่เป็นสถาบันการศึกษา หรือมูลนิธิที่ได้รับการยกเว้นจัดตั้งเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ก็คือเป็นมูลนิธิหรือสมาคมที่ไม่แสวงหาผลกำไรอันนี้นะคะ ทุกท่านก็ไม่ต้องตกใจสมมุติว่ากสศ.โอนเงินไปให้แล้วแล้วก็สมมุติ 100,000 บาทแต่ว่าภาษีจะโดนหักไป 1% นะคะ ก็ไม่เหมือนมีข้อคำถามของหน่วยหลายหน่วยว่าโทรมาว่ากสศ.โอนเงินผิดหรือเปล่าโอนเงินให้ไม่ถูกต้องหรือเปล่าอันนี้เราก็เลยขออนุญาตชี้แจงอีกทีหนึ่งว่าในส่วนของการหักภาษีเนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นสถาบันการศึกษาหรือหน่วยงานของรัฐนะคะกสศ.จะไม่ได้หักภาษีณที่จ่าย แต่ถ้าเป็นหน่วยที่เป็นนิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดาหรือวิสาหกิจชุมชนศูนย์ป่าต่างๆค่ะที่รับทุนจากกสศ.เนี่ยกสศ.จะหักณที่จ่าย 1% ของเงินที่ได้รับ ทั้งหมดงบประมาณทั้งหมดแต่เราจะจ่ายเป็นงวดๆถูกไหมคะงวดแรก 40% งวดที่2 55% งวดที่3 5% อันนี้เขาจะหัก 1% ตามงวดที่ท่านได้รับในการที่จะไป เอาเงินไปทำงานนะคะในส่วนนี้ ก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยก็บอกไปหมดแล้วว่า ทำไมนะคะกสศ.เนี่ยต้องหักภาษีเนื่องจากกสศ.เนี่ยเป็นหน่วยงานของรัฐแล้วก็เรื่องของภาษีเนี่ยเป็นเรื่องของที่ทุกคน รู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าการได้รับเงินได้หรือภาษีเงินได้เข้ามาเนี่ยจะต้องมีการไปยื่นบอกกับกรมสรรพากรว่าท่านได้รับเงินในแต่ละกิจกรรมหรือว่าแต่ละ องค์กรของท่านเนี่ยมีเงินงบประมาณเข้ามาเท่าไหร่เพื่อไปทำการเหมือนไปแจ้งสรรพากรนะคะถ้ารายได้ไม่เกินเนี่ยก็ไม่ได้เสียเงินเพิ่มอยู่แล้วแต่ว่าถ้ารายได้เกิน 1.8 ล้านบาทต่อ ต่อปีอะค่ะหักกำไรแล้วอะค่ะท่านก็จะต้องไปเสียภาษีในเรื่องของ ภาษีของตัวสรรพากรนะคะในส่วนนี้ ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะเพิ่มเติมสุดท้ายเนี่ยอยากจะ ขอที่จะโปรโมทนิดนึงว่าช่องทางการติดต่อของเราเนี่ย ของกสศเนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะก็นอกจากที่เมื่อเช้าถามไปว่าท่านรู้จักกสศได้ผ่านช่องทางไหนบ้างก็มีคนตอบว่าเว็บไซต์กสศนะคะก็คือ www.ef.or.th นะคะแล้วก็มีคนตอบในเรื่องของเพจกสศกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาแต่ว่าเราอาจจะโปรโมทประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งเพจค่ะว่าเป็นอันนี้จะเป็นเพจโครงการของเราเองเลยจะมีกิจกรรมต่างๆมากมายก็คือในเรื่องของการ แจ้งข่าวสารข้อมูลเพิ่มเติมของโครงการมีในเรื่องของตัวที่โครงการเนี่ย ดำเนินงานอะไรอยู่บ้างนะคะก็อาจจะขอให้ทุกท่านเนี่ยไปกดไลค์แล้วก็ไปร่วมแชร์หรือแสดงความคิดเห็นต่างๆที่เพจทุนพัฒนาอาชีพนวัตกรรมที่ใช้ชุมชนเป็นฐานนะคะเราอยู่ข้างหลังของตัวเอกสารนะคะสามารถสแกนแล้วก็ไปกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะทีนี้ถ้าใครกดไลค์แล้วก็แชร์แล้วนะคะเรามีของรางวัลให้นะคะ เราให้เวลา3วิ สำหรับที่ทุกท่านจะไปไลค์และแชร์ขอเขียนแคปชั่นสั้นๆว่าอาจจะเป็นเรื่องของ2วันนี้ก็ได้หรือว่า ทำในส่วนของตัว กิจกรรมแล้วรู้สึกยังไงอะค่ะถ้า พร้อมแล้วเนี่ยสามารถยกมือได้นะคะเดี๋ยวตอนนี้เรามีของรางวัลพรีเมียมค่ะ พรีเมียมมากแบบมีคนแบบว่าสนใจมากอาจจะหรือขออนุญาตให้ไปประชาสัมพันธ์เพจของเรานะคะผ่านในตัวของไลน์กลุ่มหรือ พี่น้องที่จะเข้ามาร่วมฝึกอบรมกับเราด้วยก็ได้นะคะในส่วนนี้ ก็สำหรับวันนี้นะคะช่วง session ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวที่วิทยากรของเราค่ะจะมาเล่ามาบรรยายเกี่ยวกับในเรื่องของการทำรายงานการเงินและก็ผ่านระบบออนไลน์นะคะ